สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมเมือง Ollantaytambo นะครับผม ซึ่งเป็นเมืองในประเทศเปรูนะครับ เป็นเมืองที่เราสามารถนั่งรถไฟเนี่ย ขึ้นไป ที่เมืองเอ่อ ชื่อว่าอากวาส กาเลนเตสได้นะครับ เพื่อที่จะไปมาชูปิกชูอีกทีหนึ่ง เมืองเนี่ยนะครับเป็นที่ตั้งของวัดและก็โบราณสถานมากมายนะครับ ซึ่งตั้งแต่มีชาว inca มาอยู่เนี่ย ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาพักที่เมืองนี้มากมายนะครับ เพื่อที่จะรอไปมาชูปิกชูอีกทีหนึ่ง สิ่งปลูกสร้างแล้วก็ วัฒนธรรมต่างๆนะครับ โดยเฉพาะสิ่งปลูกสร้างเนี่ย หลักๆเนี่ยจะได้ อิทธิพลมาจากประเทศสเปนนะครับ ช่วงที่ประเทศสเปนเนี่ยเข้ามายึดครองนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าไปสเปนกับที่เนี่ย หน้าตาของตึกรามบ้านช่องเนี่ยจะเหมือนกันมากๆนะครับ
อ่าโอเค
คนที่ประเทศนี้ที่เมืองเนี้ยส่วนใหญ่จะพูดภาษาสเปนกันด้วยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะลงรถด้านหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดจอดของรถบัสที่เรานั่งมาจากเมืองกุสโกนะครับ
Yes thank you ลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอากระเป๋าก่อน แป๊บนึงครับเอากระเป๋า ต่อไปเราก็เดินหาสถานีรถไฟนะครับตรงนั้นนะ เนี่ย
การจะไปที่มาชูปิกชูเนี่ย เราสามารถที่จะ นั่งรถไฟจากที่นี่ไปได้ หรือแม้แต่เดินขึ้นไปจากจุดนี้ได้เลยนะครับ
ไหนวะ หาก็แม่งปวดฉี่ชิบหาย Tourism Information ไปตรงนั้นก่อนนะ ถามว่าก่อนตรงไหนเพื่อความชัวร์เดี๋ยวหาแล้ว ฉี่แตกกัน โหวะ อ๋อเนี่ย Tourism Information เราเข้าไปก่อนนะ เราเดินหาห้องน้ำก่อนปวดฉี่ไม่ไหวละ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวค่อยหาที่เที่ยวหาห้องน้ำก่อน โอ้ยปวดฉี่ อ่านี่ห้องน้ำ เดี๋ยวฉี่ ฉี่เสร็จแล้วครับ หา ที่เที่ยวต่อ โอ้แม่งมาเป็นหัวเลยโคตรโหด มี market ด้วยซูเปอร์มาร์เก็ต กลับมาที่เดิมนะครับ โอ้โหเกือบตายครับปวดฉี่ โอเคเดี๋ยวเขาไปถามมันต้นอะไรวะ ต้นอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย เดี๋ยวค่อยไปถามทางเขาดู ต้นอะไรวะ อ่าที่เราลงเมื่อกี้นะครับ เป็นจุดที่ลงเนี่ยไปทางนู้นแล้วก็เลี้ยวซ้าย อ่ะ ลืม มาอยู่ที่สูงนะครับต้องเดินช้าๆเดินเร็วไม่ได้นะแบกของหนักด้วย เจอต้นไม้แบบไม่ค่อยได้เห็นหลายต้นมากเลยนะ
การจะไปมาชูปิกชูนะครับก็คือ เราจะต้องเริ่มจากที่เมืองนี้ก่อน ซึ่ง จากเมืองเนี้ยเราจะไปที่มาชูปิกชูได้สองวิธีนะครับก็คือวิธีหนึ่งก็คือนั่งเรือนั่งรถไฟขึ้นไปนะครับซึ่งระหว่างทางก็จะสวยมากรถไฟก็จะมีแบบที่หรูกับแบบธรรมดานะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการเดินขึ้นไปเลยนะครับพอดีผมไม่ค่อยมีเวลาก็เลยเลือกนั่งรถไฟขึ้นไปนะครับส่วน คลิปรีวิวมาชูปิกชูเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้ครับ
ข้ามถนนไงวะ
ว่าพอขึ้นไปแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับแล้วผมจะได้ไป ภูเขาที่เรียกว่าเวนาปิกชูด้วยนะครับซึ่งจองยากมากนะครับ วันหนึ่งเนี่ยได้แค่สี่ร้อยคนนะครับเพราะว่ามาชูปิกชูเนี่ยวันหนึ่งได้
โคตรหนาว
ห้าพัน คนนะครับ
ไหนว่ารางรถไฟ กูเหนื่อยนะหนาวนะเว้ย นี่เปล่าวะ คือข้างหน้า น่าจะลงนี่ว่ะ ไกลอยู่แล้วเนี่ย กิโลนึงเลยเหรอ โอ้ ไม่บอกแต่แรกวะ ยังถือว่าทันเลย โอ้ ต้นอะไรวะเนี่ย ใหญ่มากอ่ะ อะไรเนี่ยน้ำตกอ่ะ การ์เด้น การ์เด้นอะไรวะ ร้านกาแฟ Restaurant ที่นี่ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็อัดคลิป ที่ถามทางเขาแล้วนะครับผม ก็เดินลงมาเรื่อยๆเนี่ยถูกแล้ว ประมาณเกือบเกือบโลอ่ะเจ็ดร้อยแปดร้อยเมตรอ่ะ จากไอ้ตรงจุดที่ไว้รอรถ รอรถเอ่อรถตู้หรือว่ารถเมล์เขาเรียกรถทัวร์นะกลับละกลับกุสโก อ้าว มาจอดขวางกูอีก ไปไหนวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราเดินลงไปแล้วกัน